สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่วันนี้ผมณัฐผีมาประจำการเป็นที่เรียบร้อยครับเนื่องจากมีคนสนใจ EP วัดเขาอ้อเป็นจำนวนมากวันนี้รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่จึงได้นำประวัติของวัดเขาอ้อแบบเต็มครับมาฝากคุณผู้ชม ซึ่งประวัติของวัดเขาอ้อนี้ได้ถูกรวบรวมโดยดร.สมาพร ณ พัทลุงครับ วัดเขาอ้อตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลมะกอกเหนือ อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงครับ เป็นวัดมหานิกายและก็เคยเป็นสำนักที่สาปาโมกของพราหมณ์ ก่อตั้งขึ้นก่อนปีพุทธศักราช 800 ครับ ส่วนหนึ่งมีหน้าที่ถวายวิทยาการให้กับวรรณกษัตริย์ ผู้นำและก็นักรบครับ จนกระทั่งถึงพราหมณ์รุ่นสุดท้ายได้หลอมสำนักเขาอ้อเข้ากับศาสนาพุทธ โดยนิมนต์พระรูปหนึ่งมาจากวัดน้ำเลี้ยว นามว่าพระอาจารย์ทองครับ ให้มาอยู่ในถ้ำแทนแล้วก็มอบคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของบูรพาจารย์พราหมณ์และถ่ายทอดวิชาให้ จากนั้นมอบสำนักให้กลายเป็นที่พักสงฆ์จึงกลายมาเป็นวัดเขาอ้อครับ จุดกำเนิดของสำนักวัดเขาอ้อนั้น แต่เดิมเป็นที่บำเพ็ญพรตของพราหมณ์มาหลายรุ่น เนื่องจากภายในถ้ำบนเขาอ้อนั้นเป็นทำเลที่ดีมาก ตัวเขาอ้อเองก็ตั้งอยู่บนเส้นทางสัญจรของชุมชนในอดีตครับ นั่นก็คือเมืองสทิงปุระหรือสทิงพาราณสี ซึ่งก็คืออำเภอสทิงพระในปัจจุบันนี้ครับซึ่งประวัติของเมืองสทิงปุระนั้นเกี่ยวข้องกับพราหมณ์อยู่มาก แม้กระทั่งในสมัยศรีวิชัยที่ศาสนาพุทธแพร่อิทธิพลทั่วแหลมมาลายูครับ ทางประวัติศาสตร์บอกว่าเป็นเมืองที่มีชุมชนหนาแน่นที่สุดในขณะนั้นครับ มีพราหมณ์ผู้ทรงวิทยาคุณฤาษีคณะหนึ่งได้ไปบำเพ็ญพรตอยู่ที่บนถ้ำเขาอ้อบำเพ็ญพรตจนเกิดอิทธิฤทธิ์ต่างๆตามตำราอาถรรพ์เวทแล้วได้ถ่ายทอดวิชาต่อๆได้จัดตั้งสำนักถ่ายทอดวิชาความรู้แก่ผู้สนใจ ซึ่งตามวรรณะแล้วพราหมณ์มีหน้าที่ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แก่เชื้อพระวงศ์วรรณกษัตริย์ลูกหลานผู้นำและนักรบเพื่อจะนำไปเป็นความรู้ในการปกครองคนต่อไปครับเพราะพราหมณ์เป็นชนชั้นรักสงบมีธาตุแห่งความประนีประนอมสูงฮะ มีความคิดกว้างไกลเป็นชนชั้นนักการศึกษาชนชั้นแรกของโลก นอกจากวิชาในเรื่องการปกครองตามตำราธรรมศาสตร์แล้ว ก็ยังมีเรื่องพิธีกรรมฤกษ์ยาม การจัดทัพตามตำราพิชัยสงคราม ตลอดจนไปถึงไสยเวทและก็การแพทย์ด้วยครับ ตามตำนานนั้นบอกวิชาสองสายสืบทอดโดยพราหมณาจารย์ผู้เฒ่าสองคนฮะ ซึ่งสืบทอดกันคนละสายสำนักเขาอ้อในสมัยนั้นเนี่ยเป็นสำนักที่สาปาโมกจึงมีพราหมณ์อยู่สองท่านเสมอ การสืบทอดวิชาของสำนักเขาอ้อได้ดำเนินเช่นนั้นจนกระทั่งถึงพราหมณ์รุ่นสุดท้ายครับ เห็นว่าไม่มีผู้รับสืบทอดต่อแล้ว ประกอบกับเล็งเห็นว่าเมื่อสิ้นท่านแล้วสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นที่ฝังร่างของพราหมณ์ผู้บรรลุพระเวทหลายรุ่นหลายคน แล้วก็สถานที่จึงสำคัญเกินที่จะปล่อยให้รกร้างไปครับ พราหมณ์ผู้เฒ่าท่านจึงได้เล็งหาผู้ที่จะสืบทอด แล้วก็รักษาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไว้ ประกอบกับขณะนั้นอิทธิพลทางศาสนาพุทธ ได้แผ่เข้ารายล้อมเขตเมืองพัทลุงและบริเวณข้างเคียง มหาพราหมณ์ทั้งสองท่านเล็งเห็นว่าต่อไปภายภาคหน้าพุทธศาสนาจะยั่งยืนครับ และแผ่อิทธิพลในดินแดนแถบนั้น การที่จะฝากอะไรไว้กับผู้ที่ยั่งยืนและมีอิทธิพลน่าจะเป็นการดี ท่านเลยตัดสินใจนิมนต์พระภิกษุรูปหนึ่งมาจากวัดน้ำเลี้ยวนามว่าพระอาจารย์ทองให้มาอยู่ในถ้ำแห่งนี้ แล้วมอบคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของบุรพาจารย์พราหมณ์ พร้อมทั้งถ่ายทอดวิชาไสยเวทให้ รวมทั้งวิชาทางแพทย์ตามตำนาน แม้ว่าสำนักเขาอ้อจะกลายมาเป็นสำนักสงฆ์แล้ว แต่ก็ยังคงสืบทอดหน้าที่เป็นสำนักเผยแพร่ความรู้ให้แก่เยาวชนต่อมาอีกหลายร้อยปีครับ แต่ว่าเมื่ออยู่ในความปกครองของพระภิกษุ บรรดาศิษย์ที่เข้าเรียนในสำนักนี้มีหลายชนชั้น ขึ้นอยู่กับความสามารถและแรงศรัทธาครับ วัดเขาอ้อเป็นวัดสำคัญและก็มีบทบาทวัดหนึ่งในสมัยอยุธยา แต่สมัยต่อมาขาดการดูแลครับ มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญฉบับหนึ่ง ซึ่งทางวัดได้เก็บรักษาไว้ คือสารตราของเจ้าพระยาเมืองนครศรีธรรมราช ที่มีมาถึงพระยาแก้วโกรพิชัยบดินทร์สุรินทรเดช อภัยพิริยพาหะเจ้าเมืองพัทลุง ลงวันเสาร์เดือน 6 ขึ้น 8 ค่ำ ปีระกาจุลศักราช 1103 ตรงกับพุทธศักราช 2284 อยู่ในรัชสมัยแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา มีความว่าด้วยขุนศรีสมบัติในกองสุราเข้าไปฟ้องว่าที่วัดเขาอ้อสร้างมาก่อน แล้วกลับลกร้างสิ่งก่อสร้างชำรุดทรุดโทรมลงมาก คราวหนึ่งพระมหาอินทราจากปัตตานีได้มาเป็นเจ้าวัด และได้มาปฏิสังขรณ์วัดขึ้นมาใหม่ โดยมีท่านตาปะขาวขุนแก้วเสนา และขุนศรีสมบัติ เป็นหัวหน้าฝ่ายคฤหัสถ์ช่วยกันซ่อมแซมพระพุทธรูปในถ้ำ10 องค์ ตลอดถึงพระอุโบสถ นอกจากนั้นยังดำเนินการสร้างที่อยู่อาศัยของสงฆ์ต่อมาเมื่อได้พระราชทานที่ดิน และคณะดังกล่าวได้จัดการสร้างพระอุโบสถขึ้น ถวายไว้แก่วัด ในการสร้างพระอุโบสถ5 คนคือในเพ็ง ในพรหม ในนัท ในคง และในกุมาร ครั้นพระอุโบสถเสร็จแล้วก็มีหนังสือบอกถวายพระราชกุศล ไปให้พระเจ้าอยู่หัวทรงทราบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริด1 องค์ พระพุทธรูปหล่อด้วยเงิน1 องค์ ให้แก่วัดเขาอ้อ ชาวบ้านเรียกพระพุทธรูปทั้งสองว่า เจ้าฟ้าอิ่มและรูปเจ้าดอกมะเดื่อ ต่อมาพระมหาอินทราชได้สร้างพระพุทธบาทจำลองด้วยมณฑปกว้าง5 วา สูง6 วาขึ้น บนไหล่เขาอ้อ และสร้างพระพุทธไสยญาติ1องค์ สร้างเจดีย์ไว้บนเขา3องค์ มีบันทึกทางประวัติศาสตร์ของเมืองพัทลุงที่ได้กล่าวถึงความสำคัญของวัดเขาอ้อ หรือสำนักเขาอ้อที่เกี่ยวกับวิชาไสยเวท ความว่าเมื่อปีพุทธศักราช 2328 ครั้งที่พม่ายกทัพมาตีเมืองชุมพร เมืองชัยยา เมืองนครศรีธรรมราช ได้เป็นผลสำเร็จ แล้วยกทัพตีมาเรื่อย พระยาพัทลุง ขุน และพระมหาช่วย รวมถึงชาวบ้านน้ำเลือด ซึ่งเป็นศิษย์วัดเขาอ้อ มีความรู้ความเชี่ยวชาญในวิชาไสยเวท ได้ลงตะกรุดประเจียดให้แก่ไพร่พล แล้วแต่งกองทัพยกไปคอยรับทัพพม่า อยู่ที่ตำบลท่าเสียด ครั้นทัพพม่ายกกำลังมาถึง เห็นกองทัพไทยจากพัทลุงมีกำลังมากกว่าตน แต่ที่แท้จริงแล้วมีกำลังน้อยกว่ากองทัพพม่าหลายเท่า แต่ด้วยอำนาจพระเวทมนตราครับ และคาถาที่พระมหาช่วยนั่งบริกรรมภาวนาอยู่เบื้องหลังนั้น ทำการผูกหุ่นพยนต์ขึ้นเป็นทหารสูงใหญ่ ให้ข้าศึกมองเห็นเป็นคนจำนวนมาก และมีกำลังร่างกายสูงใหญ่ดุดัน กองทัพพม่าจึงยกทัพกลับไป พระมหาช่วยจึงมีความดีความชอบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ลาสิกขา แล้วทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้เป็นพระยาทุกขราชช่วย เป็นผู้ช่วยราชการเมืองพัทลุง ชาวเมืองพัทลุงได้ยกย่องพระมหาช่วยว่าเป็นวีรบุรุษ จึงได้ร่วมใจกันสร้างอนุสาวรีย์ประดิษฐานไว้ที่สามแยกท่ามีหรำ อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ในบริเวณวัดเขาอ้อมีถ้ำหลายแห่ง เช่น ถ้ำพระหรือถ้ำฉัตรทันบรรพตใช้สำหรับปลุกเสกพระเครื่องและวัตถุมงคลจตุคามรามเทพ ถ้ำไทร ถ้ำหอม และถ้ำท้องพระโรง รายนามเกจิอาจารย์วัดเขาอ้อ 1. พระอาจารย์ทอง 2. พระอาจารย์สมเด็จเจ้าจอมทอง อยู่ในสมัยเดียวกับหลวงปู่ทวด 3. พระอาจารย์พรหมทอง 4. พระอาจารย์ชัยทอง 5. พระอาจารย์ทองจันทร์ 6. พระอาจารย์ทองในถ้ำ 7. พระอาจารย์ทองหน้าถ้ำ 8. พระอาจารย์ทองหูยาน 9. พระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพต พระอาจารย์ทองเท่า พุทธศักราช 2392 ถึง 2470 10. พระอาจารย์พระครูปานปาลธรรมโม พระอาจารย์ปาน พุทธศักราช 2471 ถึง 2520 11. พระครูอดุลธรรมกิจอัคคธรรมโม พระอาจารย์กลั่น พุทธศักราช 2519 ถึง 2559 12 พระประหลัดห้องธรรมวโร พระอาจารย์ห้อง พุทธศักราช 2550 ถึง 2559 13 พระประหลัดวิเชียรศีลโชโต พระอาจารย์เชียร พุทธศักราช 2559 ถึงปัจจุบัน นี่ก็คือประวัติโดยย่อของวัดเขาอ้อโดยสังเขปนะครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมก็ได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วย ขอบคุณทุกการติดตามนะฮะ ไม่ว่าจะใน Facebook ก็ดี YouTube Channel ก็ดี ฝากรบกวนติดตามด้วยกับ YouTube Channel ช่องสุดเกล้านะครับ กับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับ อยากให้พวกเราพาไปที่ไหน หรือว่ามีของดีอย่างไร บอกเรามาใต้คอมเมนต์นะครับ ไว้พบกันใน EP หน้า วันนี้ผมณัฐผีต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกคนนะครับ